เอ้ยรู้ที่วันพ่อที่ไหนอันนี้ดูนี่นี่โชว์หน่อย ทำไงดูทำไงบอกดิ เปิดดูหน่อยดิมีอะไรบ้าง
ก็ หนูว่า ก็หนูมี สมาธิในการทำ มากๆเลย
นี่ดูนี่โอ้โห น่ารักมากเลยนะ
ก็คือแบบ หนูทำถูกใส่มือแล้วแล้วข้างหลังก็เป็นลายเซ็นแม่ส่วนอันนี้ก็คือชื่อหนูชั้นป.3 ภาษาเลขที่29หนูเลขที่29อันนี้ก็คือดอกมะลิ นี่ดอกมะลิ
อืม
แล้วอันนี้ก็คือตรงปกเลยก็คือรูปแบบรูปหนูกับแม่
อืม
แล้วก็หนูก็วาดหัวใจแล้วก็ระบายสีไปด้วย
อืม
แล้วอันนี้ก็อ่านว่า สุขสันต์ <coughs> สุขสันต์วันแม่แห่งชาติวันที่
หมูมากจามบ่อยอะ
12 สิงหาคม 2566
อืมโอเคโอเค
เป็นไงคะสวยไหมคะหนูตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะคะแล้วตรงนี้ก็เขียนว่ารักแม่รักแม่รักแม่นะคะแล้วข้างในก็มีเขียนว่ารักแม่ด้วยตรงนี้
โอเค
ไม่มี สวย
โอเคสวยสวย
นี่ครูบอกว่าให้ตัดส่วนเกินออกนะคะเพราะว่ามันจะ
อะไร
เกินนะคะมันจะเกินลามมาตรงนี้ ก็เลยต้องตัดส่วนที่ ไม่สำคัญออกนะ อันนี้ก็คือหนูตัดเองส่วนที่เหลือที่เป็นแบบลอยๆอะไรอย่างเงี้ยครูเขาก็ตัดให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคโอเค
แล้วก็
ยังไม่จบอีกเหรอ
<laughs> ก็คืออันนี้ก็จะทำสุดฝีมือมากเลยก็คือถ้ามาได้อยู่โรงเรียนจะบอกว่ามีพรสวรรค์ มีพรสวรรค์
จ้า
นั่นแหละ แล้วก็เอาไปให้ครูแล้วก็เอาไปให้ครูดูใช่ไหมแล้วก็ครูก็ชมว่าสวยมากๆเลยแหละเนาะ <laughs> ก็มันจริง นี่แล้วจะอ่านให้ฟัง แม่หนูขอโทษที่ทำตัวแย่กับแม่เวลาหนูรับพันแม่ แม่มักจะให้อภัยตลอดแล้วหนูอยาก ขอบคุณที่เลี้ยงหนูมาหนูรู้ว่าแม่เหนื่อยแต่หนูก็อยากให้แม่มีชีวิตมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและแข็งแรงนะคะ
อืมโอเค เก่งแน่ๆ
อ่านไวไหมล่ะ
อ่าเก่งมาก
ก็คนอ่านออกกันนะ
โอเค
นี่หัวใจรู้ไหมตัดยังไง
ยังไม่จบอีกเหรอ
รู้ไหมตัดยังไง
เพราะถ่ายปวดตาเนี่ย
ให้ทวนอีกรอบให้ทวนอีกรอบก็คือ
พอแล้ว
นี่ ก็คือเรานะคะ